เมื่อเราได้เห็นว่าเกาลัดนั้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตมากมายของคนจีนกันไปแล้วนะคะ และตอนนี้เกาลัดจำนวนมากที่รับซื้อมาจากชาวบ้านนะคะ ก็กำลังจะเข้าสู่โรงงานแปรรูปค่ะ เมื่อเกาลัดมาถึงที่โรงงานนะคะ ก็จะถูกเก็บเอาไว้ในห้องเย็น จนเมื่อมีออเดอร์จากลูกค้าต้องการเกาลัดแปรรูปบรรจุซอง เกาลัดจะถูกส่งเข้าสู่สายพานการผลิต กระเทาะเอาเปลือกเกาลัดออก ล้าง และส่งเข้าสู่ขั้นตอนการคัดเมล็ดในแผนกนี้ค่ะ
โหนี่พอเข้ามาในส่วนนี้เหมือนเมืองของเกาลัดเขากำลังจะถูกนำไปบรรจุซองนะคะ
โดยการคัดขนาดของเมล็ดนี้นะคะ เมล็ดที่อวบอ้วนเนื้อแน่น ไม่มีร่องรอยตำหนิแตกหัก ก็จะกลายเป็นเกรด A ค่ะ
โหนี่คือแบบเป็นเม็ดที่ใหญ่มากค่ะ ก็คือจะมีสี เหมือนกันทั้งหมดเลย คือจะสีเหลืองแบบน้ำตาลน้ำตาล ผิวของเขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นรอยแบบหยักๆอะค่ะ นี่คือเกาลัดที่แบบ เกรด A ที่สมบูรณ์แบบ
ส่วนเกรด B นั้นก็อาจจะมีเมล็ดที่แตกหักบ้าง เมล็ดสีดำ เมล็ดที่มีตำหนิเสียหาย มีแมลงกัดเจาะนะคะ ก็จะถูกคัดแยกออกไปค่ะ เมื่อคัดขนาดเมล็ดได้ตามคุณภาพแล้วนะคะ ก็จะต้องนำไปชั่งน้ำหนักตามที่ต้องการ หลังจากนั้นก็จะส่งเข้าเครื่องนี้ค่ะ
ขั้นตอนนี้เป็นการ defrost ครับ
ค่ะ คืออะไร
คือเป็นการนำเกาลัดที่แพ็คเรียบร้อยแล้วอ่ะให้ความร้อนแล้วก็ทำให้สุก
ค่ะ
นอกจากนี้ก็คือซองมันจะทำให้พาสเจอร์ไรซ์ด้วย ไม่มีสารปนเปื้อน ไม่มีเชื้อโรคอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็คือ
ทำให้เก็บได้นาน
อุณหภูมิที่เขาใช้นี่เท่าไหร่
最高温度121度。
อ๋อ
121 องศาเซลเซียสครับ
121 องศาเซลเซียสค่ะกับการที่จะนำเอาเข้าอบไว้ในตู้นี้นะคะ
ครับ
ซึ่งคือร้อนมาก
ซึ่งก็จะใช้เวลาในการอบอยู่ในเครื่องนี้นะคะ นานเป็นชั่วโมงค่ะ ถึงจะถูกส่งไปแพ็คในขั้นตอนต่อไปค่ะ โดยเกาลัดที่ถูกแปรรูปภายในโรงงานนี้นะคะ ก็จะถูกส่งกระจายไปหลากหลายประเทศค่ะ รวมถึงเกาลัดดิบด้วยนะคะ ที่รับซื้อมาจากชาวบ้าน และก็บรรจุอยู่ในกระสอบนี้ โดยหนึ่งในประเทศที่จะต้องส่งออกไปนะคะ ก็คือประเทศไทยของเรานี่แหละค่ะ
อย่างการมาซื้อเกาลัดครั้งหนึ่งที่เนี่ยค่ะ คุณหนุ่มเดินทางมาซื้อบ่อยไหมคะ
ปีหนึ่งประมาณ 4-5 ครั้งครับต่อปี
ค่ะ อ๋อนี่ค่ะนี่คุณแฟรงค์เขา
แบบตัวอย่างนี้เลยครับ เกาลัดของ
เอาขึ้นมาให้ดูค่ะ นี่ก็คือเป็นแบบเกาลัดสดๆนะ ก็คือจะส่งไปขายให้พวกเราได้กินกัน
เขาจะขนจากห้องเย็นเนี่ยแล้วก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์อยู่ด้านนอกเนี่ยแล้วก็ขนขึ้นคอนเทนเนอร์ไปในคอนเทนเนอร์ก็จะมีเป็นตู้แอร์เป็นตู้ที่เปิดแช่แข็งไว้เหมือนกับห้องเนี้ยที่เก็บความเย็นได้ครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ส่งไปที่เมืองไทย
หลังจากที่เราได้ติดตามความลับของเกาลัดแดนมังกรกันไปแล้ว ตอนนี้ค่ะเนยจะตามกองทัพเกาลัดอินทรีเหล่านี้นะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเล กลับไปยังประเทศไทย เพื่อไปดูว่าเมื่อไปถึงเมืองไทยแล้ว จะถูกกระจายส่งขายต่อในรูปแบบไหนกันบ้างค่ะ
และตอนนี้นะคะรถที่บรรทุกกระสอบเกาลัดค่ะที่เดินทางมาจากเมืองจีนนะคะก็มาถึงที่ประเทศไทยแล้วค่ะ
เกาลัดจากแดนมังกรนั้นเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทยนะคะ ก็จะถูกนำมากระจายส่งขายที่เยาวราช โดยที่ร้านเฮียนี้ก็มีการขายเกาลัดอินทรีย์แบบเมล็ดดิบๆด้วย เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการขายเกาลัดมาซื้อไปคั่วขาย และส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะนำเมล็ดเกาลัดอินทรีย์มาคั่วขายเอง โดยเริ่มจากการล้างก่อนที่จะส่งเข้าสู่การคั่วค่ะ และสำหรับการคั่วเมล็ดเกาลัดนี้นะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมเมื่อเดินผ่านร้านเกาลัดและเห็นพ่อค้าแม่ค้าคั่วขาย คงอาจจะเคยสงสัยกันนะคะว่าไอ้เจ้าเม็ดกลมๆดำๆในหม้อในกระทะที่เขากำลังคั่วอยู่กับเกาลัดนั้น มันคืออะไรนะคะ ซึ่งแนนเองก็สงสัยเหมือนกันค่ะ
เออคั่วเกาลัดคือต้องใช้ทรายนะฮะ
ค่ะใช้ทราย
คือ ใช้ความร้อนของทรายมาอบเกาลัดให้มันสุก
ค่ะ อันนี้คืออย่างที่ร้านนี้จะใช้เป็นทรายกลมๆ
ทรายกบ ครับ
แล้วปกติเราเขาใช้ทรายกันแบบไหนอะคะ
ทั่วไปเราจะใช้ทรายแบบ เก่า
ทรายอันนี้
ทราย ทั่วไป
ค่ะ
โอ้โห ที่แท้แล้วเม็ดดำๆที่คั่วคู่กับเกาลัดนั้นก็คือเม็ดทรายนั่นเองค่ะ โดยสามารถใช้ทรายล้างชนิดที่เอาไปใส่ในตู้ปลาหรือว่าปลูกต้นไม้ได้นะคะ แต่ปัจจุบันนะคะก็จะนิยมใช้ทรายเม็ดกลมๆ เพื่อที่จะสามารถเก็บความร้อนเอาไว้ได้ทั่วทั้งเมล็ดนะคะ และผิวของเม็ดทรายก็จะไม่ไปขูดขีดข่วนผิวเมล็ดเกาลัดให้เสียหายได้ในระหว่างการคั่วนั่นเองค่ะ
ว่าเม็ดทรายกลมๆแบบนี้นะคะคือคล้ายๆกับ ลูกอมอะค่ะลูกอมกลมๆนี้ถูกคั่วแล้วก็จะกลายเป็นสีดำๆแบบนี้คือตอนนี้พอตักออกมาจากหม้อนี่คือมันจะแบบร้อนมากทำไมเขาถึงใช้ทรายคั่วคะเฮีย
คือถ้าไม่ใช้ทรายมันเปลือกเกาลัดมันจะไหม้เกาลัดคั่วมันจะแห้งมันจะไม่อร่อยไม่นุ่มนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นคือต้องใช้ทรายเนี่ยเป็นตัวเก็บความร้อนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ คือเอาความร้อนมา อบให้เกาลัดมันสุกเร็วแล้วก็ไม่ต้องสัมผัสกับเกากระทะโดยตรงนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับผม
การคั่วเกาลัดนี้นะคะ ร้านเฮียก็จะใช้การคั่วสไตล์แบบญี่ปุ่นค่ะ คือคั่วด้วยหม้อคั่วนะคะ ที่มีลักษณะทรงกระบอก มีใบพัดหมุนได้รอบทิศทางเป็นวงกลม เหตุผลนั้นก็เพื่อต้องการให้เมล็ดเกาลัดนั้นสุกทั่วกันทั้งเมล็ดนั่นเองค่ะ
เขาใช้เวลานานไหมคะแล้วใช้อุณหภูมิเท่าไหร่เฮีย
ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงใช้ไฟสักเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ ก็
อุณหภูมิเท่าไหร่
อุณหภูมิประมาณสัก300 องศา
อ๋อ
ประมาณนี้นะฮะ
และเมื่อคั่วผ่านไป 30 นาทีนะคะ เมล็ดเกาลัดที่ถูกคั่วก็จะสุกส่งกลิ่นหอมโชย และก็มาถึงความลับเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะได้กินเกาลักกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องการแกะเปลือกเกาลักค่ะ ซึ่งเฮียบอกนะคะว่าจะมีวิธีการแกะอยู่2วิธี วิธีแรกใช้มือเปล่า นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง กดตรงส่วนหัวให้เปิดออก ฉีกเอาเปลือกออก
แป๊บเดียว
อ่าฮะ
แกะเกาลัดได้แล้ว แกะเสร็จแล้วทานเลยค่ะ
ครับ
อืม อร่อย
และอีกวิธีหนึ่งคือใช้ช้อนแกะเกาลัก โดยนำเอาส่วนฟันแหลมๆเจาะไปบนผิวเปลือกเกาลักให้เป็นรอยค่ะ
ช้อนเนี้ยก็ยังเหมือนเป็นตัวช่วยให้เรา
เป็นอุปกรณ์นะฮะเป็นอุปกรณ์นี้ช่วยแกะ
ค่ะแกะได้สะดวกสบายมากขึ้น
ครับ
อืมค่ะ นี่
โดยลักษณะของเกาลักคั่วที่ดีนี้นะคะ สีเปลือกจะมีสีน้ำตาลแดงๆ เนื้อจะมีสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็มีลักษณะที่นุ่มค่ะ
ครับ อร่อยนะฮะ
อืม นุ่มค่ะ
แล้ว
หอมอร่อยแล้วแบบ
ครับ
หวานหวานนะคะหวานแบบธรรมชาติมาก
ครับใช่ครับ
เกาลัดเนี่ยคนที่จะปลูกเนี่ยพูดตรงๆต้องใช้ความอดทนมากนะเกาลัดต้นหนึ่งเนี่ยก็สามารถอยู่ได้เป็นร้อยปีคนรุ่นก่อนบางคนเขาก็ปลูกไว้ให้เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลาน
ค่ะ คนไทยชอบกินเกาลัดนะคะ เพราะว่าจริงๆมันสารอาหารเยอะ
ค่ะ
แล้วก็หอมหวานมันอร่อยสำหรับพี่นะ พี่ก็รู้สึกดีที่ได้เป็นคนไทยที่มาเห็นเกาลัดที่นี่ แล้วก็เป็นเกาลัดที่เป็นเกาลัดอินทรีย์มีประโยชน์ ก็เอากลับไปให้คนไทยได้กินค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือเส้นทางการเดินทางของเกาลักที่ได้พาเราไปเห็นต้น เห็นผล เห็นความลับของเกาลักในหลายๆเรื่อง ทางด้านวิถีชีวิต ความผูกพันระหว่างคนกับเมล็ดเกาลัก ที่น้อยคนนักจะเคยได้เห็น ที่เราเองนี้นะคะ ก็ได้กินเกาลักอินทรีย์จากแดนมังกร ที่จะถูกนำมาคั่วขาย ส่งกลิ่นหอมโชย ให้ได้กินกันอย่างอร็ดอร่อย จึงไม่ต้องแปลกใจเลยล่ะค่ะว่า เกาลักเมล็ดพืชที่อุดมไปด้วยคุณค่า เมล็ดที่เติบโตอยู่บนไม้ยืนต้น ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ทำไมถึงเป็นเมล็ดพืชที่ครองใจผู้คนไปทั่วโลก ช่วงเกร็ดความรู้กับกบนอกกะลา รู้หรือไม่ว่าต้นเกาลักได้ชื่อว่าเป็นไม้ยืนต้นพิทักษ์โลก เพราะว่าต้นเกาลักนั้นสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดี เพื่อที่จะนำไปใช้ในกระบวนการสร้างลำต้น ส่วนใบของต้นเกาลักที่มีขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่นั้นจะไม่ค่อยร่วงหล่นค่ะ จึงสามารถให้ร่มเงา ช่วยกรองฝุ่นละออง อีกทั้งช่วยลดสภาวะโลกร้อนให้กับโลกของเราให้น่าอยู่มากขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ
กบนอกกะลาจะพาคุณไปรู้จักกับกีฬาสุดผาดโผนและท้าทายความสามารถ
ปีนหน้าผาเนี่ยมันจะไม่น่าเบื่อเหมือนเราได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ใช้ความคิดไปด้วยในตัว
ครับ
ไต่หน้าผาแตะความสูงบนหน้าผาที่สวยงามระดับโลก
ตอนนี้นะครับข้างบนมองเห็นทะเลได้กว้างมากครับ คุ้มค่าแก่การปีนขึ้นมา
กับกบนอกกะลา ปีนหน้าผากีฬาวัดใจ วันศุกร์ที่ 16 และ 23 ตุลาคมนี้ 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern 9 TV
นี่ค่ะ คือทางลงนะคะ ไปยังห้องใต้ดินอุ๊ย อุ๊ย อ๋ออ๋อ โอ๊ยเจ็บอ่ะ
แตกเปล่าแตกเปล่า
ไม่มั่นใจอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายเสร็จก่อนมา
ไหวเหรอ
เออได้
น้ำตาไหลเลย
โอเค โอเค I'm okay, don't worry.